นิทานเรื่องเจ้าชายกับลิง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายองค์หนึ่งชอบเลี้ยงลิงเป็นอย่างมาก แล้วเจ้าชายก็ชอบฝึกลิงให้ทำอะไรเหมือนคนทั่วไป เอาเจ้าลิง กระโดดกระโดด อ้อเก่งมาก เจ้าชายฝึกให้ลิงกระโดดตามคำสั่ง แล้วก็ฝึกอะไรอื่นๆอีกมากมาย เจ้าชายทำอะไร เจ้าลิงก็ทำตาม วันหนึ่งที่เมืองของเจ้าชาย จะมีงานฉลองของเมือง เจ้าชายจึงคิดที่จะฝึกให้เจ้าลิงแสดงละครและทำตามคำสั่ง เพื่อให้คนทั้งหลายได้ดูกัน กระโดดกระโดด เอ้า กระโดดเร็ว เจ้าชายฝึกลิงทุกวันทุกๆวัน จนลิงแต่ละตัวก็เก่งเหมือนคนทั่วไป เมื่อถึงวันงาน บรรดาลิงก็ออกมาเต้นรำอย่างสนุกสนาน ทำให้แขกที่มางานชอบใจ และกล่าวชมเจ้าชายที่สามารถฝึกลิงให้ทำตามคำสั่งได้ โถโถ เก่งมากเลยพระเจ้าค่ะ เจ้าชาย ทุกคนต่างชื่นชมเจ้าชาย ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าว่าลิงน่ะ ก็เหมือนคนนี่แหละ ข้าว่านะ ข้าน่ะฝึกได้ อีกหน่อยข้าจะฝึกให้มันเป็นคนรับใช้ แล้วก็ทำงานแบบเราให้ได้ เจ้าชายตอบ แขกทุกคนในงานต่างก็ตบมือให้กับเจ้าชาย แต่ก็มีเจ้าชายอีกองค์หนึ่งมีความอิจฉาริษยาเจ้าชาย ก็แค่พวกลิงนี่แหละ มันจะไปทำอะไรมากมาย เดี๋ยวคอยดูเถอะ เดี๋ยวข้าจะแกล้งให้ดู โธ่ ว่าแล้วเจ้าชายก็หยิบพวงองุ่นมาหนึ่งพวง และขว้างขึ้นไปบนเวที เมื่อฝูงลิงเห็นองุ่น ต่างก็ลืมการแสดง พากันแย่งองุ่นกันจนวุ่นวาย แขกในงานวุ่นวายและหัวเราะเสียงดัง เจ้าชายห้ามปรามลิงเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถห้ามได้ การแสดงจึงจบลงด้วยความวุ่นวายอย่างที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ภาพลักษณ์ภายนอกอาจเปลี่ยนแปลงได้ แต่นิสัยเดิมนั้นยากที่จะเปลี่ยนแปลง